กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่กับผม mystyle marvel และในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง Made in abyss ตอนที่ 11 กันแล้ว และการรอคอยของเราก็กำลังจะจบลง และไหนเมก็จะจบแล้วครับ ผมก็จะมาประกาศว่าช่องของเราได้มี Discord แล้ว ถึงจะเคยประกาศมานานแล้วแต่ผมจะประกาศซ้ำอีกครั้ง ตอนนี้ช่องของเรามี Discord แล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมกัน Discord นี้ได้ และก่อนจะไปรับชมคลิปกันครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ช่องของผมเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปลุยกันเลยครับ เราจะเกริ่นจากตอนที่แล้วเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ครับเลกุได้พ่ายแพ้ต่อฟาบุตะแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ ฟาบุตะได้พุ่งเข้ามาในหมู่บ้าน และพร้อมที่จะทำลายตัวของริโกะอย่างรวดเร็ว แต่ก็แน่นอนครับว่านางเอกของเราไม่ตายง่ายๆ กาบลูนได้ช่วยตัวของริโกะเอาไว้ ซึ่งสาเหตุที่ตัวของกาบลูนต้องปกป้องตัวของริโกะเอาไว้ครับ นั่นก็เพราะว่ากาบลูนไม่อยากให้ฟาบุตะนั้นสูญเสียอนาคตของเธอไป เพราะท่านผู้ชมครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าหมู่บ้านนี้พังไปแล้ว ฟาบุตะกลายเป็นคนที่ไม่มีที่ไปไปไหนเลย และฟาบุตะก็จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวไปตลอดกาลนั้นนี่คือสาเหตุครับที่ตัวกาบลูนเลือกจะปกป้องตัวของริโกะเอาไว้ ถึงแม้เขาจะต้องรับการต่อสู้ของฟาบุตะก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่วินาทีสุดท้ายของกาบลูนครับ ตัวของเขานั้นยังย้อนคิดถึงวันวานเก่าๆวันวานที่เขาได้เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับฟาบุตะ เรื่องราวดีๆที่เขาเคยมอบให้กับฟาบุตะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่ากาบลูนนั้นจะไม่ได้อยู่เคียงข้างฟาบุตะไปตลอดกาล แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นครับ แม้ช่วงวินาทีสั้นๆ ที่ตัวเขาได้อยู่กับฟาบุตะนั้นเป็นเวลาที่ตัวของเขาคุณแทรกแซงกาบลูนมีความสุขที่สุดแล้ว และใช่ครับ อาจารย์ก็ฆ่าตัวละครอีกแล้ว ตัวละครดีๆอีกตัวหนึ่งก็ถูกฆ่าไป หลับฝันดีนะกาบูลูน ประเด็นต่อมาครับคือตัวของเบลาฟู ถึงแม้ครับว่าตัวของอิรุมุอินั้นจะเอาร่างกายของเบลาฟูไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นครับสิ่งที่ตัวของอิรุมุอินั้นยังหลงเหลือไว้อยู่ นั่นก็คือความทรงจำนั่นเอง มันคือกลิ่นของความทรงจำที่ทำให้ตัวของอานาจิได้ผล็อยหลับลงไป ซึ่งนั่นก็คือของขวัญที่สุดท้ายที่ตัวของเบลาฟูนั้นจะมอบให้กับฟาบุตะ ของขวัญที่เรียกว่าความทรงจำที่มีค่า ซึ่งมันก็คือความทรงจำต่างๆที่ตัวเบลาฟูเคยผ่านพบมานั่นเอง แต่ตอนนี้ครับเบลาฟูได้มอบสิ่งเหล่านั้นให้ตัวฟาบุตะแล้ว มันคือความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัส ความรู้สึกของสิ่งที่เรียกว่าความสุข ความอบอุ่น และความสนุกของการผจญภัยกับพวกพ้อง แม้แต่แม่ของเธอก็ตาม ซึ่งกลิ่นของความทรงจำนี้ก็ทำให้ตัวฟาบุตะนั้นเลือกที่จะยกเลิกแผนการการทำลายหมู่บ้าน เพราะท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่ามุมมองที่ตัวฟาบุตะมองหมู่บ้านนั้นจะเป็นมุมมองที่แย่ แต่ในความรู้สึกของตัวอิรุมุอินั้นเป็นความรู้สึกที่ดีเลยแหละครับ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วครับจะลงเอยด้วยการที่กลุ่มการจากัดกินลูกหลานของอิรุมิไม่จบไม่สิ้น อีกทั้งยังใช้เธอเป็นที่อยู่ แต่ที่อย่างนั้นมันก็เป็นความโชคดีของอิรุมิครับ ที่เธอนั้นมีที่อยู่ที่ไป ไม่ต้องโดดเดี่ยวตลอดชีวิต ประเด็นต่อมาครับแผนของวาสุเคียนวาสุเคียนหรือที่คนส่วนมากเขาเรียกว่าตัวแทนเทพแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดและน่ากลัวเป็นอย่างมากเชฟคนนี้พร้อมจะแลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของคนหมู่บ้านและตัวเขาเอง มาเว้นแม้แต่การนำตัวของริโกะมายัดไข่ความปรารถนาเพื่อสร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นมา วาสุเคียนครับเชื่อว่าถ้าหากตัวของริโกะโดนทำร้ายแล้วเลกุเกิดเสียใจขอบางสิ่งบางอย่างกับตัวของฟาวุตะฟาวุตะก็ต้องให้เป็นแน่นอน และเมื่อนำคุณค่ามหาศาลของฟาวุตะมาผสมเข้ากันกับตัวไข่แห่งความปรารถนานั้นจะสามารถสร้างหมู่บ้านครั้งใหม่ขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าจะต้องแลกเปลี่ยนกับเด็กตัวน้อยๆก็ตามชายคนนี้หรือเชฟคนนี้ก็พร้อมจะแลกเปลี่ยนกับมัน และท่านผู้ชมครับตอนนี้จะมีหนึ่งประเด็นที่ตัวผมนั้นยังสงสัยอยู่ก็คือสาเหตุที่วาสุเคียนนั้นเอาตัวของเวโก้ลงไปชั้นล่างด้วยผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมทำอย่างนั้นแต่เชื่อเถอะครับว่าชายคนนี้ต้องมีแผนบางอย่างอย่างแน่นอน ประเด็นต่อมาการโจมตีของสัตว์นอกหมู่บ้านอย่างที่รู้ครับว่าในตอนนี้ทางเข้าหมู่บ้านถูกพังทลายลงมาแล้วไม่ว่าสัตว์ร้ายตัวไหนก็สามารถเข้าไปได้ทั้งนั้นซึ่งก็แน่นอนตัวละครสุดยิ่งใหญ่อย่างริวซาไซก็เข้ามาได้เช่นกันมันได้เจาะกำแพงเข้ามาสัตว์ร้ายในบีชชั้นที่6ทุกๆตัวที่อยู่ได้เข้ามาในหมู่บ้านทั้งหมดและก็ตามสัญชาตญาณของมันครับมันก็ทำการล่าเหยื่อและฆ่าฟันคนในหมู่บ้านทุกๆคนเริ่มไม่ค่อยถูกกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่ตัวของฟาวุตานั้นก็ไม่สามารถหยุดมหันตภัยครั้งนี้ไว้ได้อีกทั้งทำให้เธอเสียของสำคัญอย่างพี่น้องและกาปูรูนไว้อีกด้วย แล้วประเด็นสุดท้ายก็ให้เราได้เห็นตอนที่เมะกำลังจะจบครับคนในหมู่บ้านนั้นพยายามร่วมมือกันนำชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองมาให้ฟาวุตะกินและเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยครับว่าทำไมตัวของฟาวุตะนั้นถึงสามารถเปลี่ยนร่าง และทำไมสีของตัวคิดบัญชีถึงกลายเป็นสีขาวคือเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมยังจำกันได้ครับโดยพื้นฐานดั้งเดิมครับก่อนจะเป็นหมู่บ้านได้นั้นมันเกิดขึ้นจากกลุ่มการจาได้กัดกินลูกหลานของตัวอิรุมิอิซึ่งนานวันเข้านานวันเข้าเธอก็กลายเป็นหมู่บ้านขึ้นมาและท่านผู้ชมสังเกตดีๆครับกลุ่มการจานั้นเมื่อเข้าไปในหมู่บ้านปุ๊บโดยตัวพวกเขานั้นจะรับร่างกายใหม่ทันที แต่ไม่เหมือนกับคนทั่วไปที่เข้ามาครับมันจำเป็นต้องใช้เวลาและความเป็นอยู่ หรือคือความผูกพันที่มีต่ออิรุมิอินั่นเอง และอีกอย่างครับกลุ่มการจาคือกลุ่มพีชีพตัวของเขานั้นไร้สิ่งยึดเหนี่ยวและพวกเขานั้นก็ไม่มีแม้แต่บ้านให้กลับด้วยซ้ำและด้วยจิตใจพวกเขาครับทำให้ตัวของพวกเขานั้นกลายเป็นคนในหมู่บ้านได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ฟาวุตะครับจำเป็นต้องกินคนในหมู่บ้านเพื่อเปลี่ยนร่างของตัวเธอนั้นนั่นก็เพราะว่าพลังคนในหมู่บ้านเกิดขึ้นจากพลังของแม่เธออิรุมิอิที่ตัวแม่ของเธอนั้นได้เปลี่ยนแปลงคนในหมู่บ้านให้กลายเป็นนาเรฮาเตะหรือเหล่าผลที่เสื่อมทราม ดังนั้นการกินคนในหมู่บ้านนั้นก็คือการรับพลังจากแม่ของเธอทางอ้อมดังนั้น มันก็เลยทำให้ตัวของฟาวุตะนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าปกติที่เธอเคยเป็นและแน่นอนครับว่าการต่อสู้ในครั้งถัดไปจะดุเดือดอย่างแน่นอนโอเคครับท่านผู้ชมครับและคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วสนุกกันไหมครับหากผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้า Discord ของเรากันด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
So get away, another Feel what you didn't want yourself to know and let yourself go.